ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ มาสวัสดีกันยามบ่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้เราจะมานำเสนอไม้ตะแบกนะคะ ลูกค้าสวยๆกันเลยนะคะ ตะแบกนะคะ ตามด้วยไม้พวงนะคะ ลูกค้าชุดนี้จะอยู่สองสองไม้นะคะ คือตะแบกแล้วก็ไม้พวงนะคะ ลูกค้าไม้พวงนี่จะ <coughs> สวยมากๆนะคะ แล้วก็หนาด้วยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้ไม้พวงกับไม้ตะแบกก็อยู่อยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ ลูกค้านะ ไม้พวงอาจจะแข็งกว่าไม้ตะแบกด้วยนะคะ ลูกค้า ไม้พวงจะความหนาจะอยู่ที่สามเซนนะคะ ลูกค้านะ สามเซนถึงสามเซนครึ่งกันเลยนะคะสำหรับไม้พวงหน้าสิบนะคะ สำหรับตะแบกก็จะอยู่ที่นิ้วนึงนะคะ ลูกค้านะ ความหนาของเขาจะอยู่ที่นิ้วนึงแต่ว่าความยาวเขาจะยาวสวยมากๆนะคะ คือยาวสิบสี่ศอกสิบสามศอกสิบสองศอกเก้าศอกนะคะ เจ็ดศอก สิบเอ็ดศอกนะคะ มีหมดเลยนะคะ ลูกค้า ไม้ตะแบกนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับตะแบกนะคะอ่า ชุดนี้ชุดนี้จะเป็นไม้อ่าก้านเหลืองบ้างนะคะ ลูกค้ามีไม้ก้านเหลืองบ้าง ไม้ก้านเหลืองจะหนาอยู่ที่ สามเซนนะคะ ส่วนตะแบกจะหนาอยู่นิ้วนึงนะคะก้านเหลืองหนาสามเซนนะคะ ลูกค้าก้านเหลืองจะค่อนข้างสวยนะคะ หนาสามเซนนะคะสามเซนครึ่งอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ มีตั้งแต่หน้าหน้าแปดหน้าเก้านะคะ หน้าสิบหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบสองนะคะ สำหรับตะแบกนะคะกับก้านเหลืองนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม้พวงก็จะอยู่ที่หน้าสิบนะคะ ลูกค้า หน้าสิบสวยๆกันเลยนะคะสำหรับ อ่าสองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะมาจัดเหมากันนะคะ ลูกค้า <coughs> สองตรงนี้ทั้งหมดจะมีอยู่สี่สิบหกแผ่นนะคะ ลูกค้า สี่สิบหกแผ่นปูได้หกสิบ ตารางเมตรนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ สามจุด เจ็ดสี่ ยกนะคะ ลูกค้า สามจุด เจ็ดสี่ ยกนะคะ ลูกค้า ก็คือ สามจุดเจ็ด นะคะ ก็เกือบเกือบสี่ยกแล้วนะคะ ลูกค้านะ เกือบเกือบสี่ยกนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เรามาจัดโปรเหมากันแล้วกันนะคะ ลูกค้า ปกตินิชาจะขายอยู่ที่ อ่า เท่าไหร่ ยกละหมื่นสองนะลูกค้าเนาะ ยกละหมื่นสอง ชุดนี้เรามาจัดโปรกันนะคะ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย นะคะ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย ชุดนี้นะคะ เรามาจัดโปรกันเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ สำหรับสวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ มาดูข้างๆกันนะคะ สวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่สีสันก็จะเป็นประมาณแนวนี้ ถ้าใครชอบแบบว่าเหลืองๆแต่แบกนี่เขาจะค่อนข้างจะเหมือนไม้สักนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะจะเหมือนไม้สัก เวลาเราปรับใส ปรับใสหน้าไม้แล้วแบบจะเหมือนมาก แล้วยิ่งนี่นะคะ แล้วยิ่งเอ่อ ก้านเหลืองนะคะก้านเหลืองเนี่ยจะเหมือนมากยิ่งกว่าไม้ตะแบกอีกนะคะลูกค้าก้านเหลืองเวลาปรับใส่เราจะเหมือนสักมากๆสวยมากๆนะคะแบบเหลืองอลามเลยค่ะเหลืองทองเลย สวยมากๆนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ ถ้านิชาขายยกละ หมื่นสองนะคะลูกค้าหมื่นสองจะเป็นเงินอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน เก้าร้อยนะคะลูกค้านะ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยอันนี้เราไม่ขายเนาะลูกค้าเนาะ เรามาจัดโปรเหมากันเลยนะคะลูกค้านิชา จัดไปเลยสี่หมื่นนะคะลูกค้าสองตรงนี้นะคะ สองตรงนี้เรามาจัดเหมากันอยู่ที่สี่หมื่นนะคะลูกค้าตกยกละ หมื่นหกร้อยนะคะหกร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะหนึ่งหมื่น หกร้อยเก้าสิบห้าบาทคือต่อยกนี้นะคะไม่ไม่ถึง ไม่ถึงพันนะคะไม่ถึงหมื่นพันนะคะลูกค้าชุดนี้นะคะจัดได้จัดเลยนะคะเรามาจัดโปรกัน รับปีใหม่กันเลยนะคะจะได้แบบว่า ลูกค้าจะได้เอาไปทำบ้านหรือไม่ก็เอาไปต่อได้สบายๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้นิชาบอกเลยว่าไม้ค่อนข้างสวยมากๆนะคะดูหน้าไม้นะคะไม่มีแตกเลยนะคะลูกค้า หน้าไม้ไม่มีแตกแล้วหน้าไม้แบบว่าเต็มๆเลยนะคะลูกค้านะ เต็มๆกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ยาวๆอย่างนี้นะคะลูกค้าหายากนะคะตะแบกยาวๆนะคะ ค่อนข้างจะหายากสำหรับ ไม้รวมช่วงนี้นะคะ นี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้านะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะตรงกับสายงานท่านใดก็ จัดได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นิชาลดไปแบบว่าเกือบ ห้าพัน เลยนะคะลูกค้าสำหรับชุดนี้เราลดกันไปแบบจัดโปรลดแบบเกือบ ห้าพัน เลยถ้าถ้าเราขายแบบ ยกละหมื่นสองนะคะลูกค้านะ เพราะปกตินิชาจะปล่อยหมื่นสองตลอดนะคะไม่เคยไม่เคยจะลดเลยนะคะสำหรับตะแบกนะเพราะราคาเขาก็ยืนตัวมาแบบหลายปีมากๆแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนาะ ร้านเราก็ยังคงเดิมอยู่อย่างนี้ตลอดแถมมาลดตลอดนะคะลูกค้านะเพื่อลูกค้านะคะนิชาก็จัดได้ตลอดอยู่แล้วนะคะลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าอย่าลืมจัดกันได้เลยนะคะ จัดรับปีใหม่กันไปเลยนะคะลูกค้าเอาไว้ปูบ้านปูแบบ สวยๆนะคะลูกค้า เพราะว่าเขาจะเหมือน สักทองมากๆเลยนะคะสำหรับตะแบกกับ ไม้ก้านเหลืองนะคะ ส่วนไม้พวงไม้พวงนี่ก็จะสวยนะคะเขาจะออกแดงๆแล้วก็ลายเขาจะสวยมากเลยนะคะลูกค้าลายจะคล้ายๆตะแบกแต่เขาอาจจะออกแดงนิดๆนะคะลูกค้านะ สวยๆกันเลยนะคะลูกค้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นิชาด้วยนะคะลูกค้าโทรมาหานิชาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะแอดไลน์มาเจอกันเบอร์นี้ได้เลยนะคะลูกค้านะ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ